ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ
จะเอาไหมล่ะนะครับ นะครับจะเป็นรายการที่จะปล่อยรถสวยๆแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นรถที่จะมาปล่อยในวันนี้นะครับเป็น โตโยต้า วีโก้แชมป์ตัว Smart Cab นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นขวัญใจชาวไทยเช่นเดียวกันนะครับใช้ขนของรู้สึกว่า ลูกค้านี่ทำประกอบธุรกิจส่วนตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ครับเดี๋ยวนะครับจะมาแนะนำโปรโมชั่นและของแถมมากหลายรายการนะครับน้องอีฟครับอย่างแรกเลยนะครับแถมอะไรเอ่ย
อ่าหนึ่งเลยค่ะฟรีค่าจ่ายค่าโอนค่ะ
สองครับ
ภาษีพรบค่ะ
สามครับผม
อ่าดูแลตัวเครื่องและระบบเกียร์หกเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโลค่ะ
ครับผมสี่ครับ
สี่เป็นส่วนลดค่ะ
อ่าเรียกว่าลดลดเยอะอยู่นะเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
ลดเยอะใช่ลดเยอะอยู่ค่ะ
นะครับห้าครับผม
ห้าเป็นล้างรถฟรีกับทางร้านหกครั้งค่ะ
นะครับแล้วก็หกครับ
เอหก อันนี้หก
<laughs> หกข้ามอะไรไป
อ่า
ข้ามอะไรไปประกันรถยนต์นะประกันรถยนต์นะครับให้อีกหนึ่งปีเลยนะครับของแถมแบบนี้ให้ทุกคันแน่นอนนะครับแล้วช่วงต่อไปเดี๋ยวจะให้น้องอีฟพาไปรู้จักกับคุณลูกค้าที่มาเอาวีโก้สุดหล่อคันนี้วีโก้หน้าแชมป์แบบนี้ไปจากโชว์รูมเรานั้นจะเป็นใครแล้วทำอะไรอยู่เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
อ่าประกันรถยนต์ใช่ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของรถโตโยต้าคันนี้ค่ะอันนี้รบกวนพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ้งครับ
พี่กุ้งนะคะพี่กุ้งอันนี้พี่กุ้งทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ค้าขายเบเกอรี่ครับ
อ๋ออันนี้เชิญพี่กุ้งโปรโมทร้านได้เลยค่ะ
เอ่อก็ยังไงก็ช่วยแวะไปอุดหนุนได้นะครับ
ชื่อชื่อร้านว่าอะไรนะคะ
ชื่อร้านกอกุ้งเบเกอรี่ครับ
อ๋ออยู่ตรง
อยู่บ่อทองอำเภอบางระกำครับ
อืมก็อย่าลืมอุดหนุนร้านของพี่กุ้งนะคะเออสนใจทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ไหมคะพี่กุ้ง
ศูนย์แปดเก้าหกสามเก้าห้าหนึ่งสองหกครับ
อืมค่ะอย่าลืมอุดหนุนร้านของพี่กุ้งกันด้วยนะคะ ค่ะต่อไปหนูก็จะถามความรู้สึกพี่กุ้งตั้งแต่ทักเพจร้านมาจนถึงวันนี้วันรับรถพี่กุ้งรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าโอเคดีครับ การให้บริการดีแล้วก็ ออกรถง่าย ฟรีดาวน์ก็มีครับ
แล้วพี่กุ้งก็หลังจากนี้ก็จะเอารถคันนี้ไปทำธุรกิจต่อใช่ไหมคะก็ขอให้เอารถคันนี้ไปทำธุรกิจให้เฮงๆรวยๆเลยนะคะพี่กุ้งก็อย่าลืมแนะนำร้าน
ครับ ครับ
ไมค์กู๊ดคาร์ แล้วก็แนะนำกลับมาที่ร้านได้นะคะ
ครับ
ค่ะยังไงก็ถ้าเกิดสนใจเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์แอดของร้านมาหรือว่าติดต่อทางเพจ Facebook ได้ค่ะ ค่ะ